สำเร็จนโรดมสีหนุสละราชบัลลรรังกเมื่อปี2004ครับเพราะเห็นโอรสองค์โตซึ่งเป็นนายกแล้วก็ถูกคุณเซนชนะมาตลอดแล้วก็คุณเซนหลอกใช้มาโดยตลอดก็ยอมแล้วก็ไลยกาดไปกว่าน,นั้นก็คือว่าพระองค์ไปปิ๊งกับนางอัปสรลาที่สวยที่สุดก็ถ้าจำได้ก็คือที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุ นะครับในในการเลือกตั้งปี2018ก็เสียชีวิตเจ้านโรดมรณฤทลิตก็เสียไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วก็เลยเหลือพระโอรสของพระองค์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคฝรัินเศกซึ่งคนคนนี้ถ้าพูดตามตามเชื้อพระวงศ์เนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับกษัตริย์องค์ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพระโอรสของเจ้าสีหนุนั่นแหละครับแต่ว่าต่างพระมารดากับเจ้ารณนาลิตจริงๆเจ้ารณนาลิตก็อยากเป็น กษัตริย์นะคุณเซนไม่ให้เป็นโอ้คุณเซนบอกบอกได้ขนาดนั้นก็คือถ้าเป็นก็ต้องมาเป็นเสี้ยนหนามชั้นต่อไปอก็เลยเลือกองที่อ่อนแอที่สุดนะครับก็คือสมเด็จนโรดมสีหะมุนีครับซึ่งพระองค์จะไปในทางเต้นบัลเล่เต้นเปียโนคือแบบคลาสสิกนะฮะอยู่เวียนนาหนุนออสเตียแต่อยู่มาวันหนึ่งพระองค์ต้องมาเป็นกษัตริย นะฮะก็คือพระมารดาของพระองค์ก็คือพระราชินีนะที่เราเรียกพระราชินีโมนิกส์ถ้าเป็นแบบออกเสียงแบบฝรัง่งนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาคแมร์เขาเรียกว่าโมนีเนตแปลเป็นไทยว่ามณ <Man inet. S 2> นะีเนตมณีเนตโมนีเนตนะครับนะครับก็คือสีหามุนีก็คือเอาชื่อแม่กับพ่อมาต่อกันก็เลยเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบันบก็คือ ลำดับที่122ครับตามประวัติศาสตร์ของอกัมพูชา